เดชะบุญเกิงสีบุญญาบารมีสีมงคล เกิ่งล้นเป็นผลหนทางส่องจรันเสิงสางตามทางส่องสวัย เกลือไกลไปทั่วธานีปกปุ่มกี่สีมังมีดีที่พรอันบวรเลื่อนลำใหญ่เถิงสุขเกษมเลิงเลิงถึงกาลภาวสารทินสถานแดนใดสันทาบลาไลต่อหลวงปู่สา บารมีหนุนนำแผ่ปงคำให้ห่มเย็นอันเป็นโพเงินโพคำแผ่สง่างามล้ำราชาทรงขี ดีที่สุขีนานเนินบรรดลผลเกินปรารถนาพรชัยสมพไมคิดคือขนึงเลวโซใสคลาดแคล้วคำแก้วเกิดผล วิไลลุ่นผุดผ่องส่องสีเฮืองห้องในฤดีสีสง่าคาสีถวย ด้วยจิตใจบูชาโนบน้อมว่าสาธุเทินจำเริญวรเวินเวินแล้วแต่งดีดาแล้วสุแนวพร้อมพำฟ้อนลำขับเสพเสียงสองท่วงท่าทำนองงานสลองบูชา สักการะเป็นมหามงคลสันทาทุกคนโหมโหมน้อมถวาย รำไรเอกฟ้อนงามสมสูงซื่นพี่ลมกาบคมบรมศรี